วันนี้ได้ปลามาแล้วจากคลองธรรมชาติ ได้ทานปลาย่างอีกแล้ว เดี๋ยวรอพ่อบ้านจัดการทำปลา ย่างปลาค่ะ ตอนนี้ช่วยแล้ว มีผู้ช่วยแล้วเนี่ย จอมซนไปช่วยตา ช่วยตาล้าง วินเนอร์เรียกป๋าดู ป๋าดู
ป๋า
เออ ป๋า ป๋าโคราชเองเนาะ เดี๋ยวกินปลาย่างเนาะ อ่ะ ลองยิ้มดู กินปลาย่างอ่ะ เอาวินเนอร์ยิ้มดู ไปแล้ว ไปช่วยตาชายจ่อไฟแล้ว นี่ดูหลานน้อยจ่อไฟย่างปลา โอ้
ล้างมือไปนะ ล้างมือมา
เมนูปลาย่าง เริ่มจะหอมแล้วค่ะ ตอนนี้ ย่างไฟอ่อนๆ ค่ะ ปลาย่าง ปลาย่าง ปลาทาเกลือ ใกล้สุกแล้วค่ะ เมนูวันนี้ดู อู้ อันนี้ไฟแรง
อู้ เหมือนไม่ได้
ปลาถูกลืม ปลาถูกทอดทิ้งแล้ว อันนี้ไฟแรงเกิน ขยับ ขยับ เมนูปลาเผา ไหม้แต่หนังค่ะ ไหม้แต่หนังที่ติดเกลือ แต่เนื้อข้างในยังดีอยู่ค่ะ รับรอง อร่อยแน่นอนค่ะ ทำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ แซ่บๆ ค่ะ บีบมะนาว สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมจะทานแล้ว ใส่จานเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูปลาย่าง ที่พ่อบ้านเขาย่าง ปลาทาเกลือ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ก็มีพะโล้กับแกงเขียวหวาน น่าทาน มีลาบปลา ลาบปลาดุก ก็มีขนมด้วย แล้วก็อะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเขามั้ง อันนี้ข้าวค่ะ ข้าว ทานข้าวด้วยกันเด้อจ้า เมนูวันนี้ อันดับแรกปลาเลยจ้า ย่างมาใหม่ๆ สดๆ ร้อน ปลาธรรมชาติ ปลาธรรมชาติเนื้อจะหวานมาก จิ้ม ข้าวด้วยกันเด้อ อันนี้คือเนื้อปลาที่ย่างมาทานนี่เลย อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ปลาแซ่บๆ เลยค่ะ นี่มีอะไร น่องไก่ มีน่องไก่ด้วย โอ้ น่องไก่ ทานปลาดีกว่าค่ะ วันนี้เมนูปลา เราต้องทานปลา ปลาไม่ทำให้อ้วน ต่อไปจะผอมไปแล้ว เมนูปลา มาทานปลาย่างด้วยกันนะคะ อันนี้ทานข้าวค่ะ ลาบ ลาบแซ่บๆ เด้อ อันนี้ลาบปลาดุก พะโล้ก็พี่น้ำจะกินแต่เต้าหู้ อันนี้เป็นเต้าหู้ เต้าหู้ที่ใส่มากับพะโล้ เต้าหู้ที่ทำจากธัญพืช ถั่วเหลือง เต้าหู้ถั่วเหลือง แซ่บๆ เด้อจ้า ต้องชิมให้ครบนะคะ แกงเขียวหวานบ้าง ติดใจเนื้อปลาค่ะ อร่อย เนื้อปลาอร่อยมากค่ะ อันนี้เป็นลาบค่ะ ลาบอร่อยมากค่ะ เนื้อปลาหวาน เนื้อปลาสดๆ จากธรรมชาติ ไม่ต้องข้ามคืน หวานมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ